เนาะเปิดภาพมาบัดนี้ก็มาอยู่หน้าคลินิกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายพอตู้โทรมาสายด่วนพี่น้องเอ้ยไฟไหม้จวดๆมา มามา มาหาหมอว่าซะเนาะพี่น้องเอ้ย มาหาหมอมาเจ็บแขนว่าซะเนาะ เจ็บแขนจน พอดีอยู่ยากเพิ่นว่า เฮ็ดหยังก็พอดีอยู่ยากหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลย มาตรวจเบิ่งเพิ่นว่ามันเป็นหยังเนาะ โพดโพเสียงรถก็ได้ เอาสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะพ้อกันอยู่หน้าคลินิกมื้อนี้ เป็นจั่งใด
ฮะ
เป็นจั่งใดสิดอกเบื้องใดเจ็บ <laughs> คือบ่ไข้ซะเนาะ
เรื่องนี้แหละ บ่บ่ไข้บ่เวงหักแต่ว่าเจ็บบัดมัน ปวดมากคักมันลงมาเส้นตัวนี้แล้วก็น่วงมาตัวนี้เข้ากล้ามตัวนี้
อืมเกี่ยวกับเอ็นบ่เนาะเกี่ยวกับเอ็นกับเส้นบ่
สองจับสองมือนะตัวคือขิ้งไข่วะ
แต่ว่าเป็นพวกยาพะโลงพารานี่กินอยู่ติ
เออเออย่อย่อมา ย่อมาจาก สีหูดังที่กับบ่ได้วะ
เออ
ว่ามันเจ็บนะเอาแล้วตัว
ลองตรวจเบิ่งเนาะ
เป็นโรคหยังนี่ว่าอยู่ในบ้องพับอันนี้โลด
อืม
อยู่ในพับโบอัน ข้อแขนศอกเขานี่นะเอาตัวอันบ้องงึมงับงับนี่แหละ
อืม ลองตรวจเบิ่ง
เออ
เนาะเป็นหยัง
โรคบ่เคยเป็นก็เป็น
เดี๋ยวเราใช้งานมันหลายแล้ววะ
แม่นนะว่า
อายุก็หลายใช้งานก็หลายแล้วมันก็เป็นไปแล้ว
ว่าโอ้ยว่าเออ <laughs> ประจามรถบ่
อืมมาหาหมอแล้วจำ
เออ
<laughs> มันได้ได้ไปนั่งท่าอยู่ในพุ่นบ่จักบ่ไป
แม่นได้นางข่าวอยู่ใน
อ่าจะมาไปเอาคิวอยู่ในบ่ไปไปนั่งท่าอยู่ในบ่
เออไปไป
รอคิวอยู่ป้าดงอะเนาะ นั่งเหงาหงอยอยู่ คนเคยเฮ็ดเวียก มาตรวจอะพอแฮงเด้อเพิ่นสิว่าบ่ให้เฮ็ดเวียกเนาะ <laughs> มาส่งอานนท์น้อยพี่น้องเอ้ยมาส่งแล้วก็ พอดีเพิ่นโทรมาพอดีอยู่กลางทางเลย อ่าได้ยินข่าว บ่ดีอยู่กลางทางเลยเนาะ แล่นมาลัดกันพี่น้องเอ้ย ว่า แม่เฒ่าใหญ่ก็มาคือกันนะเนาะ แม่เฒ่าใหญ่ก็มาคือกันพี่น้องเอ้ยเฒ่าใหญ่ก็จังแม่นเลาเป็นหยังแม่เฒ่าใหญ่ก็ได้ พุ่นแหละถ้าเพิ่นผลตรวจออกมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งสิ ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งว่าเป็นหยังเนาะ อ่าทั้งแม่เฒ่าใหญ่ทั้ง ตู้อ้วนพี่น้องเอ้ย สารพึกพุกพึกเนาะโอ้ยบัดยามเป็นก็ได้ มื้อวานนี้ก็บ่าวเซนก็กินข้าว ไปเวียกกินข้าวออกมาอยู่ดีๆก็ ว่ารถติดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวว่า ยังบ่ทันได้หาเงินใช้หนี้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาพ่อตู้ว่า โทรมาว่ามาหาหมอว่า เจ็บแขนย่อย่อแขนก็บ่อยากได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย เลยมาตรวจเบิ่งเนาะย้านมันเป็นแรงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คนเคยเฮ็ดเวียกแล้วเจ็บหน่อยหนึ่งเราก็เฮ็ดเวียกบ่ได้มันก็ผิดปกติแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่ารอเบิ่งผลตรวจหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดก็ได้เนาะ เป็นจั่งใดบาด
นะ
ผลตรวจออกมาแล้วบ่
เออสบายดีเนาะเออผลตรวจออกมาแล้วหากว่า
โดยเห็นแต่เช้าพู้นแหละเนาะ
เส้นเพิ่นน่ะ
เส้นบ่อันเจ็บแขนนะ
แม่น เส้นเพราะว่ามัน นี่เนี่ยก็เกี่ยวกับมันทั้งระบบความดันแน่
กันชงหั่นบ่
ทางชงเนี่ย
กันชงความดันเนาะ
ทางชงกาขึ้นนะ ร้อยสี่สิบเก้าทับร้อย
ป๊า
ถ้าว่าขึ้นร้อยสิบน่ะมีโอกาสเส้นเลือดฝอยแตกเพิ่นว่า
สองร้อยเห็นบ่
ร้อยสี่สิบเก้า
โอ้ถ้าขึ้น
ทับร้อย
ทับร้อย
เออถ้าเป็นว่ามัน ทับคนร้อยสิบนั่นมีอากาศเส้นเลือดฝอยสมองแตก
อ่าร้อยร้อยสี่สิบเก้าถ้าขึ้นฮอดร้อยสิบ
อ่าแล้วมาทับร้อยอีก อ่าทับร้อยเพิ่นน่ะ
เอ่อ
เออ
แนวใดเด้เนาะฟังแล้วก็งง
อ่าเอามันมีเลขอยู่หั่นเด้
อืมร้อยสี่สิบเก้าทับร้อยติ
เออเพิ่นบอกว่าเออร้อยสี่เออร้อยสี่สิบเก้าทับร้อยแต่ว่ามันมาทับคนร้อยสิบถือว่า มีโอกาสเส้นเลือดสมองแตก
โอ้งานหนักหน่วงเลยได้เนาะ
อ่า
แบบนี้อันแบบนี้ได้อันว่า
ตั้งตั้งอยู่มันมีอยู่สองสามมื้อมันขึ้นตัวละว่าปวดหัวเป็นไข้เนาะมันเห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นะ
อืมจะว่าเกี่ยว
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่เดี๋ยว
บ่ได้ถามเพิ่นว่าว่าอันเฮาการชงขึ้นน่ะเกิดจากสาเหตุหยังว่าซั้น
บ่ให้กินของทอดของมัน เออแล้วบ่ให้กินสิ้นงัวสิ้นควายบัดนี้นะ
เอ่ อจักว่าผิดมื้อกินซี้นควายมื้อนั้นจักเนาะมื้อบุญน่ะเนาะ
จาก เออ
เรากินหลายเด้เราบ่จักว่าเราเป็นพยาธิ
แล้วก็ ถ้าอยากกินอันนี้นะให้กินชิ้นเป็ดชิ้นไก่เป็นไก่เป็นปูปลาเฮา
อืม
เพราะว่า หมูก็ถ้าว่าชิ้นก็ชิ้นหมูก็ให้ เอาชิ้นหมูสดบ่ได้ให้เอาไปติดมันติดมิด
อืมเอากินแต่ซี้นหมูแล้วยา
อ่า ชิ้นวัวชิ้นควายนี่โจ้ไปสิก่อนพุ่นน่ะ
อืมบ่ได้กินแล้วอดเอาแหล้วเพื่อสุขภาพตัวเองอดเอาเนาะแนวกินก็ได้เออ
เออ เป็นไอ้โจ้ก่อน ในบัดนี้อีก
ก็ยังเราก็กินได้อยู่เด้ปูปลาเป็ดไก่
อีกหกเจ็ดมื้อ
อา
กินยาตัวนี้น่ะเบิดอีกประมาณเพิ่นว่าเจ็ดมื้อน่ะให้มาอีก
มาตรวจคืนเนาะ
มากวดพื้นดูว่าโตตั้งทงนี่มันลงบ่
คือ อันเมื่อกี้นี่คือได้ยินเพิ่นเว้าว่า ไอ้มีไขมันนำเส้นเลือดบ่บ่
ไขมันนั่นบ่ค่อยมี
ฮะ
เออ
เพิ่นคือว่ามีไขมันในเส้นเลือดซะเว้าติ
มีหน่อยๆนะบ่ได้มี
อ่านั่นแหละเพิ่นว่าให้คลำตัวไขมันนำเพิ่นว่า
เออ เออ
เพิ่นว่ามันได้เจ็ดมื้อแล้วก็ให้มา
อืม
ตรวจคืนเบิ่งอีกเพิ่นว่า
เออ
เออ
แต่ว่า ตัวจุดประสงค์นี่แม่นเส้นนี่แหละ
เส้นกับความดัน
เออความดันแต่ว่าไขมันนี่บ่ได้ค่อยมีเพิ่นน่ะ
อืม
มีน้อยๆเออมีน้อยๆไขมันน่ะ
มีน้อยๆ
เออแต่ว่าเบิ่งร่างกายว่าอวบอยู่หั่นแต่ว่าบ่ได้มีไขมันปานใด
อืมงดพวกซี้นนะเนาะบ่แล้วก็เนาะ
แต่ว่า เออตัวตั้งทรงนี่ขึ้นเดี๋ยวนี้
เอากินกินเรื่อยมันก็ลงน้ำเนาะ
เออตัวตั้งทรงนี่ก็
เออ เป็นได้ไดจ้ะแม่ตู้ใหญ่ <laughs> ใจออกมาเออ บิดแล้วเมื่อแล้วเฮาบาดนี้
มาตรวจแล้วบัด
เออ
เออปวดเจ็บ น้ำติดน้ำยังนี่แล้วอืมวันนี้เพิ่นว่า ใช้เนตะกี้น่ะคัดหัวเข่า
อืม
ปวดหัวเข่า
อืม
ว่าถ้าว่าว่าแนวห่างแนวมีก็บ่แห้งนะทั้งแม่ทั้งลูก
วันนี้
เนาะบ่ดึกอีหลีดอ
อืมทั้งแม่ทั้งลูก อืม
อ่า
เมาเบิดดีดออันนี้
อืมเมาเบิด
อ่า
พอ <laughs> พอให้มันไปน้ำลมน้ำแรงนี่หรอก <laughs> เมาเบิดดีดอ
ตะกี้อันปวดอันนี้ปวดแข้งเบื้องนี่
เออ
วันนี้มากวดคืนบางทีบัด
โอ้มากวดแล้วเทื่อหนึ่ง
เออ ปวดนิดนึงแล้ว
อ๋อ
วันนี้ เพิ่นว่าน้อยนึงบัดนี้ เช้าอยู่ดอกมันปกติแล้วแม่เพิ่นว่า
เออมากวดมื้อนี้นี่บ่
เจ้า
เพิ่นว่าว่าเซาแล้วติไข้เออไข้แล้วสาดีแล้ว
ใครแน่เพิ่นว่าบัดนี้คือเก่า
อันเจ้าเจ้าเจ้าเจ็บแอวบ่มื้อนั้นน่ะ
เจ็บแอวชีวิตน่ะเจ็บแอวเจ็
เออจังมาตรวจ
บติงก็บ่ได้นี่ได้รถมาแล้วก็ท่านหมอเพิ่น กวดให้แล้วก็ชักยาเข้าไปแล้วก็
อืม
แล้วก็ค่อยเข้าไปไว้
อืมเพิ่นเว้า
แล้วก็ปวดหัวเข่าเบิ่งนี่มันเป็นมันเป็นน้ำชิ้นเพิ่นแม่เอ้ยเพิ่นว่ามันก็เอ็นจนขอดน่ะเป็นจนได้ปีหนึ่งวะ เอ็นพริกน้ำนี่ได้
จะว่าเป็นนำเฮาย่างดูไปจักบ่ได้ย่างดูอยู่บ่
ชิ้น อืม ฮะ บ่ ไปกวดเพิ่นท่านหมอโพงนั่นว่าให้เพิ่นเบิ่งให้ว่าปกติอยู่ วันนี้เราว่าเป็นน้ำชิ้นเหรอแล้ววันนี้เราชักยาปวดชิ้นให้
อืม เป็นนำเส้นเนาะ
อันนี้ก็บ่ได้เจ็บ อันนี้กอดก็ยามันดอกว่าคะแนนมันบ่เจ็บหรอก
อืม
เจ็บจังเนาะ
ก็แนว่ามันบ่เจ็บเนาะ
อืม
มันก็นั่นแหละ
วันนี้นั่น มากวดมันว่าไข้แน่บัดนี้แม่นว่าไปแม่แม่ บัดอันตีนก็คือรุดพรในดังนี้
อืม
ยวดยุบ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 คือใช่หนองเลย
บัดนี้เอายานำเพิ่นมากินแล้วก็ไข้แน่บัดนี้
เออยาน้ำเพิ่นเออไข้แน่
เออมันถูกพยาธิเราแล้วซะเนาะ
วันนี้ จังว่าพ่อลูกปวดผ้าว่าไปกวดรถหามเอ้ยเจ็บเบิดนี่มันเท่าน่ะ
เออ บ่จักได้ติว่าเป็นหยังที่สิได้เนาะมาแล้วว่าความดันเนาะ
เออ อืมที่แล้วรวยว่ะ อืม ความดันว่า
เออส่ำขึ้นฮ้อนแล้วล่ะร้อยสิบ
ถ้าแม่นว่ามันขึ้นแล้วนั่นแล้วก็
อันร้อย อิหยังอะร้อยทับสิบบอกกี้นี่
เส้นเลือดสมองแตกตายเนาะมัน
ยังเว้าเป็นตาย้านเนาะ
เอาบ่ได้มันไปทั่วบ่ก็เจ้าได้เนาะ <laughs> เออ
เออเป็นแบบมันเคสอันน่ะ
ฮะ
เบ้าฮอดกระดูกกระเดี่ยวแล้วอันบ่พอเบายาวหั่นเด้อัน
อืม
อันว่าหยังอันที่ว่าอันนั้นก็ตรวจกันตะบิดกันนั่นแล้วจังว่ากันชงขึ้น
ดึงบ่ได้เลยเนาะเป็นแนวนี้เนาะ
เส้นเลือดแตกในสมองน่ะเออ
อืม
ก็เล่ากันนั่นเลย
อ้าวว่าในชิมว่าหันเขาว่าในเฉิดบ่ ในเฉิดหรือว่าอันตายบางหนึ่งนี่ว่าความดันได้เขาว่านั่นก็
อืมมี
เรา
มีแต่เป็นไปซี่เนาะ
เออความดันแห้งหลุนลุ่มแล้วก็ไปบ่ไล่เลยเราก็ ตาย
เออ พามีแต่มากินยาแล้วก็มาตรวจคืนนะ
อันนั้นแหละก็กูสิยัน เออไอ้ทองให้เรามากวดพื้นด้วย
อืมกินยา
ถึงเบิ้นหาเช่นหาได้บัดรุดผ่อนอยู่เงินกะ
หมอเพิ่นว่า
แต่มือแต่วิทย์หกแสนห้าถูกกะ
เออเพื่อเพื่อมาตรวจคืนก็ประมาณล้านปลายนะเนาะ
เออล้านปลายละใครบอกนั่นอยู่ในนั่งอันนั้นนั่นแพงอันนี้โลนะ
จึง แพงก็จะว่ายาเพิ่นดีจักบ่
จักแล้ว ดี
บริการต่างกันบ่จัก <laughs> เออ
จักแล้ว อ่า อาคือ นั่นก็ดีอยู่
เออดีดีดีไปคนละแบบอยู่เออ
อยู่หามันแพงเงินเราบ่พอ
เอามาตามเงินเราพอบ่
อืมเงินเราบ่พอนะจังว่ามาตามเงินบ่พอ
ป้าสาว พากันเมื่อ
อ่า อ่า
กินข้าวกินน้ำอยู่ไร่อยู่นาพุ่นแหละแล้วก็จั่งสิได้
เออ เมื่อแล้วบัด
กินยาได้อาทิตย์หนึ่งจั่งมาตรวจเบิ่งอีก
อ่า
อืมเจ้าก็เช้าแล้วเจ้าเนาะ
เช้าแล้วเพิ่นว่าเช้าแล้ว
เช้าเช้าแล้วเช้าเลยบัดนี้เราก็
ครับสองเข็ม
เราขึ้นกวดเลือดก็ปกติแล้วเพิ่นว่าเช้าแล้ว
เอ อหั้นเด้
อ่า
มามื้อนั้นยังว่ามีพยาธิว่าเอายามากินแล้วก็เซาแล้วเนาะ
เออ แล้วอ่า
ครับมา
อืมๆไปซะเรา
ลงไป
เออไป
ไปเมือเราเนาะ
อ่ะสบายดีเนาะ
โดยสบายดีพากันเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เมื่อได้บาดนี้
โอ้ยเนาะ
นานๆมาเจอเข็มเลยจน
เราให้เข้าไปเอายา
ยังเจ็บอยู่เดียวนี่
เป็นจั่งใด เดี๋ยวเราเดี๋ยว
สองเข็มเลย
เดี๋ยวเราสิขับรถสรถนะ
ได้อยู่ดอก
บัดบัดรถอันนั้นเด้สรถจะเอามาแต่นาเด้ซะ
ครับได้อยู่ ได้อยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็อีกกับลุงบันนี่
อืมกินซี้นกันนั่นติ
กระเพาะอักเสบแล้วมาปวดน้ำนี่แล้วฮะ
โอ้เพิ่นว่าว่ากระเพาะอักเสบ
กินบ่กล้ามโผ
ลงแล้ว
อืม
ก่อนติ
เมื่อยนำพยาธิเนาะ
กันกินเครื่องร้อน
จะมาตรวจแล้วมีแต่แนวเป็นแล้วเนาะคันบ่ตรวจไข้แน่
ลงได้เลยนี่ครับเขากินแนวโดน
อ่าเออเกี่ยวกับกระเพาะนั่นเพิ่นบ่อยากให้กินของดองหั้นแหละเกี่ยวกับกระเพาะ
นี่ลุงบันนี่ก็ฝึกเลย
เออ
บ่ได้ก็ง่ายชี้มันก็บ่ให้กิน
อืมอืม
เดี๋ยวมันงานย่อย
โดยมื้อนี้ก็สิได้
เข้าตลาดก็
บ่พากันเมือเลยคือกันนั่นแหละ
ชื่อน้ำมันชื่อยาหยอด
ชื่อยาตกตายรักนั่นนะ
เออไป
เขาอยู่ห้านนั่นค่ะ
เออ อ่าก็สิไปซื้อน้ำมันคือกันนั่นแหละ ซื้อน้ำมันเลยก็ออกไปหน้าพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยไปส่งประตูก่อน แต่ว่าเรา ค่อยขับรถไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่งประตูออกไปนั่นก่อนไปฮอดหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาซะปะลุงเอ้ย ได้นำลาไปแล้วเนาะพากันไปหน้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้บ่ครับได้บ่เฮาครับบ่
ได้อยู่
คือบ่ใส่ตะกร้าด้วยนั่นน่ะพ่อ
อืมบ่ออกเลยนะ
มันเป็นถุงเปล่าบ่
เออ กับข้าวน้ำมันน่ะซื้อ
เออ เออๆไปซะ
เออ
ไปก่อนเด้อบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดี